อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่มรดกโลกครับ
ไม่ได้เข้าไปในเขตนี่แหละ นี่ที่แบบออกออกออกกำลัง
ดูเพื่อนๆเห็นไหม เนี่ยก้อนเนี้ย ลอยต่ำมาก
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนีงานมาตลอดนะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ ตั้งอยู่ที่จังหวัดนครราชสีมานะครับ เราก็จะไปกันหลายที่เลยนะ ไม่ว่าจะเป็นจุดชมวิวกิโลเมตรที่ สามสิบ นะครับ หอส่องสัตว์หนองผักชี ไปดูแบบดงหญ้าคาเต็มไปหมดเลยครับ สวยมากเลยครับ แนะนำไปถ่ายรูปกันได้นะครับ แล้วก็จะมีอีกหลายสถานที่เลยครับ เพื่อนๆก็ไปติดตามชมกันดูนะครับ ว่าการเดินทางของผมจะเป็นยังไง บรรยากาศที่เขาใหญ่จะเป็นยังไงนะครับ ส่วนตรงนี้ก็ดูการเดินทางของผมไปพลางๆ แล้วก็ฟังผมอธิบายค่าใช้จ่ายในทริปนี้ไปด้วยนะครับ หนึ่งเลยก็จะมีค่าน้ำมันนะครับ สี่ร้อยสามสิบ บาท ระยะทางทั้งหมดที่ใช้ไป ห้าร้อยสี่สิบสี่จุดสี่ กิโลเมตร อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันอยู่ที่ ห้าสิบจุดเจ็ด กิโลเมตรนะครับ สองเลยก็คือค่าเข้าอุทยาน หกสิบ บาท สาม ค่าอาหารแล้วก็ของฝากนิดๆหน่อยๆนะครับ เอามาฝากที่บ้าน ห้าร้อยห้าสิบ บาทโดยประมาณนะครับ สี่ ค่ากางเต็นท์ สองร้อย บาท รวมค่าใช้จ่ายทั้งหมด หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบ บาทนะครับ อ่า ค่าใช้จ่ายคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับ อาจจะมากกว่านี้นิดหน่อย เพราะบางช่วงผมก็ลืมจดไว้เหมือนกันนะครับ <laughs> อ่ะ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปชมคลิปวิดีโอกันต่อเลยนะครับ นะครับเพื่อนๆ
มุ่งหน้าสู่อ่างทองนะครับเพื่อนๆ อีกสองชั่วโมงครึ่งถึง ไปถึงนู่นก็น่าจะประมาณแปดโมงพอดี โอ้กำลังร้อนเลยนะ <laughs> ตอนนี้ก็เวลาตีห้าสี่สิบสามนะครับ เราก็อยู่ที่จังหวัดอ่างทองกันแล้ว ขี่กันมาได้ห้าสิบสี่กิโลเมตรนะครับ เราเจอปั๊มแล้วนะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะแวะกันสักแป๊บหนึ่งครับ เข้าห้องน้ำห้องท่า แล้วก็เดี๋ยวจะล้างชิวหน้า อ่าหมวกกันน็อกนิดนึง ตอนนี้ขับมาแมลงมันเยอะมากเลยครับ เพื่อนๆดูแมลงดิ หมวกกันน็อกก็มีนะ แต่นี่ก็ล้างไปออกออกแล้วเรียบร้อย อ่ะ เดี๋ยวเรานั่งพักกันก่อนครับ สักสิบนาทีนะ เดี๋ยวเราค่อยไปกันต่อ นะครับทุกคนไปกันต่อนะครับ เราก็พักกันมาได้สักพักแล้วตอนนี้หกโมงสี่สิบ เราก็จะเดินทางกันต่อนะครับ อีกหนึ่งร้อยหนึ่งกิโลเมตรหนึ่งชั่วโมงครึ่งนะครับ ก็จะเลี้ยวขวานะครับ ไป สระบุรี โดยใช้ถนนหมายเลขหนึ่งนะครับ ถนนพหลโยธิน จะถึงแล้วครับเบี่ยงซ้ายเข้าโคราช โอ้ย เยอะเกิน โอ้ย ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ถนนมิตรภาพแล้วครับเพื่อนๆ มาไม่เจอมิตรภาพแปลว่าไม่ถึงโคราชนะครับ นี่เราก็ถึงนครราชสีมาแล้วนะครับ ปากช่องนี่ เจอปากช่อง อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ อีก ยี่สิบสี่ กิโลเมตรนะครับ โอ้ดูวิวดิ วิวสวยมาก <laughs> ยังไม่มีปั๊มเลยว่ะเฮ้ย ดีก็พกน้ำมันถังน้ำมันสำรองมาอยู่ ตอนแรกมันเหลือสามขีดไงผมก็เลยไม่ได้เติม ขี่ไปขี่มาเหลือขีดนึงแล้วเนี่ย ไม่น่าเลยเรา ไม่เป็นไรร้อยหนึ่งก็ประมาณ เกือบเกือบสามลิตร ก็น่าจะขี่ได้อีกร้อยโลครับ สบาย ถึงกันแล้วครับอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวอยู่ตรงไหนครับพี่
ขึ้นไปข้างบนสิบสี่กิโลจ้า
ครับผม
ขึ้นไปข้างบนอีกสิบสี่กิโล
สิบสี่กิโลโอเคครับ
ขึ้นไปตามทางไปเรื่อยๆเลยจ้ะข้ามสะพานไปก็จะอยู่ซ้ายมือ
ครับ ค่าเข้าอุทยานคนละหกสิบบาทนะครับ ข้างในร่มรื่นดีโอ้ยไม่เห็น ข้างในร่มรื่นดีอ่ะ สวยสวย ข้างในนี้ อากาศร่มรื่นมากเลยนะครับ แดดแปดโมงสี่สิบสามนะตอนเนี้ยเวลาแปดโมงสี่สิบสาม แต่ไม่รู้สึกร้อนเลยขี่มาบนเนี้ย อากาศเย็น ลมพัดเย็นสบาย อ ชอบจังเลย ตรงนี้มีร้านกาแฟด้วยนะ แต่ยังไม่หิวอ่ะ ไปเดี๋ยวเราไปดูจุดชมวิวกันครับ สวยมากเลยนะ ครับมาถึงแล้ว จุดชมวิวกิโลเมตรที่สามสิบ พาไปชม อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่มรดกโลกครับ
นี่ได้เข้าไปในเพจนี่แหละ
บริเวณตรงพื้นก็มีเป็น รอยใบไม้ด้วยนะครับ เมื่อกี้ผมก็ไม่เห็น เออ สวยดี นะ เพื่อนๆ เราก็จะไปกันต่อแล้วนะครับ เราจอดเติมน้ำมันก่อนดีกว่าวะ เติมน้ำมันกันก่อน ดีรอบนี้เรามาเราซื้อถังสำรองมาด้วย เพื่อนเราไปกันต่อ น้ำมันเราเต็มถังแล้ว เราก็ค่อยสบายใจหน่อย เป็นการศึกษาธรรมชาติ ให้ดู หอส่องสัตว์ดีกว่า อากาศอย่างนี้ก็น่าจะ หญ้าสวยๆ ถ่ายไหมถ่ายอยู่ไหม สวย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  ขอถ่ายไว้เลยขอถ่ายไว้เลย สวยสวยสวย เลยครับ เป็นรถ คนเดียวครับพี่ ตัวนี้ก็จะเป็น โป่งดินนะครับเพื่อนๆ ที่จะให้แบบ สัตว์เขามา กินดินกินอะไรตรงนี้ที่ผมเคยอ่านมาแวบๆนะ ตรงนี้เขาห้ามเดินลงนะ อย่าเดินลงเชียวล่ะ <laughs> เดี๋ยวเจ้าหน้าที่เขาปรับเอานะครับ ดูแค่ตรงนี้พอห้ามลง โอเคพามาชมแค่นี้แหละครับ เดี๋ยวเราไปดูที่หอส่องสัตว์ต่อ ไปเราไปกันเลยครับ เดี๋ยวผมขอถ่ายรูปตรงนี้แป๊บหนึ่ง นะครับขอเข้าไปจอดดูแป๊บนึงแล้วกัน อ๋อนี่ไงหอดูสัตว์หนองผักชีโอเค มาถูกทางแล้ว อยู่ตรงไหนเอ่ย สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็อยู่ที่หอส่องสัตว์หนองผักชีนะครับ แต่เราต้องเดินเข้าไปข้างในอีกประมาณเก้าร้อยเมตรครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปกัน นี่ก็ รอบๆนะครับ คนมากันเยอะเลย ไปครับ เดินลงไปเรื่อยๆเลย เพื่อนๆดูวิวสิ ก็ถือว่าสวยนะ สวยๆ ธรรมชาติ หญ้าคามันก็มีกันทุกที่แหละครับ แต่ตรงนี้มันเยอะไง <laughs> เยอะกว่าชาวบ้านเขา ก็จะเป็นข้อห้ามนะครับ โปรดปฏิบัติตามระเบียบด้วย ดูเพื่อนๆเห็นไหม เนี่ยก้อนเนี้ย ลอยต่ำมาก ไปรีบไปหอส่องสัตว์กันดีกว่า นี่ก็เก้าโมงครึ่งนะครับ ร้อน เริ่มร้อนแล้ว เดิน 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 เดินไปอีกแล้ว ใกล้ถึงนะครับเพื่อนๆ นู่นนะ หอส่องสัตว์อยู่ข้างหน้าเรานู่นนะครับ เห็นหลังคาไกลๆแล้ว ไปเดินกันต่อครับ ใกล้ถึงแล้วแหละ ก็ถือว่าไม่ไกลนะเพื่อนๆ แต่ก็ไม่ถึงกับเหนื่อยมากนะครับ ก็เท่ากับว่าเดินออกกำลังกายครับ ชิวๆเดินเรื่อยๆ ถ้าบินโดรนได้น่าจะสวยน่าดู แต่เราก็ไม่มีโดรนอยู่ดีแหละ <laughs> โอ้ ตรงนู้นก็มีโป่งด้วยครับ โป่งดินทางนู้น ไกลๆไม่รู้เพื่อนๆเห็นป่ะนะ ตรงนู้นก็เป็นหอส่องสัตว์ครับ ไป เดี๋ยวเราไปดูกัน ใกล้ๆ แต่ทางขึ้นแข็งแรงอยู่ ครับบริเวณข้างบน ใครจะมานะครับ แนะนำให้มาเป็นคู่นะครับ จะได้มีคนช่วยกันถ่ายรูปครับ แต่เรามาคนเดียวขาตั้งกล้องก็ไม่มี ก็ได้แต่ถ่ายรูปวิวแหละครับ ไม่มีรูปตัวเองเลยเพื่อนๆ เพื่อนๆครับ คลิปนี้ก็ ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ